สวัสดีนักเรียน วันนี้ก็พบกันเช่นเคยสถิติตอนต่อตอนที่70เนาะ ก็ นักเรียนก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรใช้อิทธิบาท4นะอิทธิบาท4มีอะไรอิทธิบาท4ก็มีอันแรก ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือความพอใจ วิริยะ ความเพียรจิตตะ เอาใจใส่วิมังสาปัญญาใคร่ครวญ คุณธรรมเหล่านี้ถ้าใช้แล้วจะทำประกอบอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเนาะอิทธิบาทสี่ ต่อไปก็เป็นจะเฉลยการบ้านที่ให้ไว้คราวที่แล้วนะ นักเรียนใครที่ทำเสร็จแล้วก็ตรวจดูใส่เครื่องหมายถูกแล้วเดี๋ยวจะนัดส่ง นะจะให้ส่งการบ้านตอนหลังๆก่อนนะ ส่งการบ้านตอนหลังๆก่อน เปิดไปแบบฝึกหัดที่ 3.3.3 คราวก่อนโน้นได้ให้การบ้านไว้ นะ ข้อ 5 5 6 7 8 ใช่ไหม ครูจะเฉลยการบ้านบางส่วนให้นะ บางข้อก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยยากนะ สูตรที่ใช้ประจำก็คือ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานี่ z คือค่ามาตรฐาน x คือคะแนน x มิว ค่าคะแนนเฉลี่ยและส่วน ซิกมาคือ ค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่า s นั่นเองเป็นมาตรฐาน s หรือซิกมา นะ เริ่มต้นข้อ 5 ระยะเวลาในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีการแจกแจงแบบปกติอันนี้รู้สึกยังไม่ได้สอนนะเนาะ 5 6 7 8 เอา เฉลยไปแล้วครูเฉลยข้อบางข้อแล้วกัน เฉลยข้อ7นะข้อ7ข้อ7นี่เฉลยข้อ7คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์นะ มีการแจก ความเรื่อง3ไปที่6มีการแจกแจงปกติโดยมีค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานเท่ากับ72และ12คะแนนตามลำดับถ้ากำหนดให้ PZ เฉลยบางข้อนะบางข้อแล้วก็จะ ถ่ายเฉลยให้ไป น้อยกว่าเท่ากับ 0.6745 เนี่ยเขาให้พื้นที่ใต้เส้นโค้งมาเท่ากับ 0.25 แล้วก็PZ หรือความน่าจะเป็นของ Z น้อยกว่า 1.2816 เท่ากับ 0.90 อันนี้คือค่าจากตารางก็ให้มาให้เนาะ 0.90 จงหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 25 และเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 90 ว่า มันกี่คะแนน อันนี้คือเป็นการถามย้อนกลับมา การย้อนกลับมา เริ่มให้ x คือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 25 ทำทีละซีกนะ ดูทีละครึ่ง ให้ดูทีละครึ่งดูครึ่งนี้ก่อน เพราะนั้น pz น้อยกว่าเปลี่ยนจากก็คือ x ลบมิวส่วนซิกมา x ลบ72ส่วน12ใช่ไหมเพราะว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้ นะ มิวใหญ่12 12ส่วนซิกมาคือ12เท่ากับ 0.25 ตรงนี้ก็คือค่าเปอร์เซนไทล์ที่25คือ 0.25 20คือ25ส่วน100ก็คือ 0.25 นะ 0.25 เพราะนั้น pz น้อยกว่าพอ x ลบ72ส่วน12โจทย์กำหนดให้มาตรงนี้ใช่ไหมโจทย์กำหนดให้มาตรงนี้ นะ เพราะนั้น ตรงนี้ x ลบ72ส่วน12ก็คือลบ 0.6745 นั่นเอง ถ้าเปลี่ยนเป็นจากค่า x เป็นค่า z เปลี่ยนค่า x เป็นค่า z ก็คือตัวเดียวกันเพราะมันเท่ากับ 0.25 เหมือนกันก็ตรงนี้กับตรงนี้ก็ต้องเท่ากันด้วยเพราะนั้นเราก็จับเป็นสมการเอาตรงนี้กับตรงนี้มาเท่ากัน x ลบ72ส่วน12เท่ากับลบ 0.6725 จับสมการคูณไขว้ไปซะย้ายข้าง12มาคูณฝั่งนี้ลบ70 x ลบ72ลบ12ข้ามฝั่ง มาบวก12ก็จะได้ค่า x ออกมาแล้ว x ได้ครับ 63.906 เพราะฉะนั้นแสดงว่า เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่25ตั้ง 63.906 นะก็ถูกต้องคำตอบได้แค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่25มีค่าเท่ากับ 63.906 เป็นคำตอบแรกแล้ว ต่อไปเราทำอีกซีกหนึ่งซีกอีกครึ่งหนึ่ง เป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่90ก็ทำแบบวิธีคล้ายๆกันเนาะ เอาตกลงเราก็ทำแบบนี้ นะ คือให้ x คือเปอร์เซ็นต์ x คนละตัวแล้วนะ x ตัวนี้กับตัวนี้คนละตัวกันคนละซีกไม่เกี่ยวกันนี่จะให้เป็น y ก็ได้กูให้เป็น x อย่างเดิม ให้ x เปอร์เซ็นต์ที่90เปอร์เซ็นต์ x คือค่า x คือเปอร์เซ็นต์ที่90คะแนนของเปอร์เซ็นต์ที่90 pz x ลบ72ส่วน12เท่ากับ 0.90 เพราะเขาให้มาเปอร์เซ็นต์90 0.90 เนาะ ตรงนี้ x ลบ72ส่วน12เขาให้ค่าตรงนี้มาโจทย์ให้มาใช่ไหม p z น้อยกว่า 1.2816 เพราะตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นค่า z ใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้จากเนี่ยคือเปลี่ยนเป็นตัว z เพราะนั้น z ตัวนี้กับตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากันเพราะ ว่าเนื่องจากว่า 0.90 เท่ากัน ก็ทำให้ตัวนี้ตัวนี้เท่ากันด้วย x ลบ72ส่วน12เท่ากับ 1.2816 จับเป็นสมการ คูณไขว้อันนี้เข้าไปก็ x ลบ72เท่ากับคูณนี้มาเป็น 1.2816 คูณ12เท่ากับ 8792 ย้ายลบ12มาอยู่เป็นบวกได้ค่า x ออกมา ก็เอานี่กับนี่บวกกันเป็น 87.3792 ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 90 เท่ากับ 87.3792 นั่นก็เป็นคะแนนตามต้องการตามที่ถาม เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 25 เท่ากับ 63.906 เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 90 เท่ากับ 87.3 3792 นี่เนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 17 ก็เน้นก็ตรวจให้ถูกไปเลยเนาะ ต่อไป เดี๋ยวจะเฉลยข้อ 8 ให้ดูอีกข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อ 5 กับ 6 เดี๋ยวถ่ายให้ไปเลย เพราะฉะนั้นเฉลยข้อหนึ่งข้อที่ 8 เนาะ ข้อที่ 8 ในการผลิตพลาสติกของบริษัทแห่งหนึ่งพบว่าความหนาของแผ่นพลาสติกมีการแจกแจงปกติ นะ ความหนาเฉลี่ย 0.00625 เซนติเมตร ความแปรปรวนอีกนี่ก็คือค่า เฉลี่ยค่ามิวและความแปรปรวนอันนี้ก็คือซิกมากำลังสองนะความแปรปรวนเท่ากับ 0.000000625 เป็นทศนิยมอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้ารู้ว่า625 เกิดจาก 25 คูณ 25 ใช่ไหม จาก 625นะเกิดจาก 25 คูณด้วย 25 เท่า 625 แต่นี่ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแสดงว่าซิกมาอย่างเดียวต้องเกิดจาก 0.4 ตำแหน่งใช่ไหม 4 กับ 8 1 2เพราะฉะนั้นแสดงว่าซิกมาคือ 0.025 นะแสดงซิกมาตัวนี้มันคือ 0.0025 4 ตำแหน่ง คูณกันออกมาใช่ไหม จะเท่ากับเป็น 8 ตำแหน่ง ตรงนี้ นะตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอก เรารู้ว่า 25 คูณ 25 คือ 625 นะโจทย์เขาเอาตัวเลขที่เราคุ้นเคยนะถอดรากลงตัวมาให้ทำ ยกนี้ก่อน เนี่ยเป็นตัวเราต้องหาส่วนเบนก่อนเพราะเขาให้ความแปรปรวนมา จะเอาตรงนี้ไปใช้เลยไปได้ต้องเปลี่ยนเป็นส่วนเบนมาตรฐานเพราะฉะนั้นตรงนี้ ส่วนเบนมาตรฐานซิกมาคือ 0.0025 แล้วค่าเฉลี่ยที่เราจะใช้คือมิวตรงนี้นะ ต่อไป เราให้ตัวแปรสุ่ม x คือความหนาแน่นของแผ่นพลาสติกที่ผลิตโดยบริษัทนี้ ลายมือครูอาจจะอ่านยากเลยนะ ลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ มีการแจกแจงปกติ z เท่ากับ x ลบมิวซิกมาเอามาใช้สูตรนี้ใช้เป็นปกติ เนื่อง อันนี้เป็นการแจงปกติก็เนื่องจาก p นะ 0.0595 น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่า 0.0659 นะ นี้ความหนาแน่นเขาบอกว่าให้หาความน่าจะเป็นของความหนาแน่นที่มากกว่าตรงนี้เซน แต่ ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ยไม่เกิน น้อยกว่าเท่ากับมันแทนคำว่าไม่เกินนะ น้อยกว่าได้นะแต่เท่ากับได้แต่ไม่เกินอันนี้คือมันเป็นแทนคำพูดที่ว่าไม่เกิน นะโจทย์ต้องการให้หา px ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม นะ x มากกว่าตรงนี้แต่ไม่เกินตรงนี้เพราะนั้นต้องเปลี่ยนค่านี้เป็นค่าตัว z ก็เปลี่ยนนะ 0.0595 ลบมิวส่วนซิกมา 0.0659 ลบมิวส่วนซิกมา เอาใส่มิวเข้าไปใช่ไหม 0.0625 อันนี้ทำนี้เข้าไป ใส่มิวนี้เข้าไปทำออกมาปึ๊บออกมาตัวนี้ได้ เอาตั้งลบกันแล้วหารด้วยตรงนี้ใช้เครื่องคิดเลขนะ ด้วยสมองไวสมองปั่นป่วน นะ ก็ได้ลบ 1.2 z น้อยกว่าเท่ากับ 1.36 นะ เพราะนั้นเราก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมลบ 1.2 อันนี้ 1.36 มาทางขวา 0 อยู่ตรงกลางเพราะนั้นต้องหาพื้นที่ มากกว่าตรงนี้มากกว่าตรงนี้ใช่ไหมมากกว่าตรงนี้แต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นเส้นประตรงนี้เป็นเส้นทึบจะหาพื้นที่ตรงนี้วิธีการคิดก็คือให้เปิดตาราง z น้อยกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.2.1.1.36 เปิดตารางเปิดท่าตารางออกมาปุ๊บตารางที่3นะ แล้วก็เปิดตารางจากนี่ถึงนี่เอามาตั้งลบกันใช่ไหม z เท่ากับลบ 1.2 เปิดตารางแล้วมาตั้งลบกันเนี่ย การที่เรียนดูรูปเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าตอนสอบออกมาเขาน่าจะกำหนดค่าตารางมาให้เนาะ ตกลงก็ตามนี้ใช่ไหมตั้งลบกันตรงนี้ออกมาเป็น0จุดจากตารางตรงนี้ได้เป็น 0.9131 ตั้งใช่ไหม ค่าตารางตรงนี้ ลบด้วยลบ 1.2 เปิดตารางครูคงไม่ต้องไปย้อนเปิดแล้วนะเพราะว่าเปิดมาให้เสร็จแล้ว 0.1151 ทุกคนคงเปิดตารางเป็นคำตอบมาคือ 0.798 ก็แสดงว่าความน่าจะเป็นเท่ากับ 0.798% ก็คือความน่าจะเป็นที่พลาสติก ที่ มีความหนาแน่น ในแผ่นพลาสติก ที่สุ่มนะที่สุ่มได้สุ่ม มีความหนาแน่นมากกว่า 0.0595 นี่คือคำตอบ มากกว่า 0.5 นี้ไม่เกิน ถึงตัวนี้เซนติเมตรนะ ซมเนี่ยเท่ากับ 0.798 เป็นคำตอบ ความน่าจะเป็นก็คือ 0.798 ถ้าเป็นร้อยละก็ประมาณ 79.8% นะ ก็เกือบ 80% ก็ถือว่าเยอะเหมือนนะ มีความน่าจะเป็นได้มากพอสมควรต่อ เฉลยให้2ข้อแล้ว เดี๋ยวส่วนข้อที่5กับข้อที่6ก็คิดว่าไม่ต้องอธิบายเพราะมันคล้ายๆกันเนาะ ครูจะ ถ่ายให้ไปเลย ถ่ายให้ไปเลย นั้น อันนี้ก็เฉลยการบ้านไป4ข้อนะบ้านไป4ข้อ คงแค่นี้ก่อนเนาะ